สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ผมนาย Ahtee papang นะครับกับเกม Portal 2 นะครับอันนี้น่าจะเป็นepisode ที่ 4 แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่านะครับแหมมาใช้สมองกันต่อนะครับตอนนี้ก็ง่วงนิดหน่อยนะครับไม่รู้ว่าสามารถเล่นผ่านได้หรือเปล่าโอเคไปต่อกันเลย เปิดประตูครับ นะฮะอุ๊ยเปิดไฟให้ มีลูกบาศก์ตกลงมานะครับ บททดสอบที่ 7 มีเลเซอร์มีการ กดโมเมนตัมกระโดดไกลนะครับโอเค โอ้โห ห้องนี้ทำไมมันสูงอย่างนี้เนี่ย มีเลเซอร์นะครับกระโดดข้ามก่อน อุ๊ย
Oh, did I accidentally fizzle that before you could complete the test?
โอ้ ฉันทำลาย มันก่อนที่เธอจะทำการ ทดสอบเสร็จ ฉัน ขอโทษ
I'm sorry.
เอ้า
Go ahead and grab another one.
เชิญรับอีกอันไป เมื่อกี้เป็นรูปหัวใจนะครับอีกอันอยู่ไหนอะ อ๋อ เนี่ยเป็นรูปหัวใจ มันกวนประสาทนี่วะ
Oh, no.
อ๋อ
I fizzled that one too.
ไม่ ฉันทำลายอันนั้นด้วยกวนตีนอีก แล้ว
Oh well,
เอาเถอะเรามีโกดังที่เต็มไปด้วยของพวกนี้
we have warehouses full of things.
ไม่มีประโยชน์อะไรเลยฉันเอาจะดีใจด้วยที่ได้กำจัดมันทิ้งออกไป
Absolutely worthless. I'm happy to get rid of them.
โหสองทีละ มึงนี่ กวนประสาทจริงๆ โอเคอ๋อพอเราเอาเลเซอร์ออกปุ๊บ ก็ อย่างนี้นะครับ ต่อไปก็นี่ครับปุ๊บแล้วก็จิ้ว ขึ้นลิฟต์เลยตอนนี้มีลิฟต์ส่วนตัว <laughs> โอ้โห เฮ้ยยังไงวะ สงสัยเราต้องใช้กฎโมเมนตัมนะครับในการกระโดดอีกแล้วแน่เลย ก็คือตรงนี้กับ ตรงนี้ก่อน ปึ๊บ ไปครับฟิวมาแล้วตึ๊บ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหม ยังไงต่อดีรู้แล้ว เราก็นี่ครับ นี่ไง ยิงเลย ลูกบาศก์ก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราจะเอาลูกบาศก์ขึ้นไปยังไงอ๋อเราต้องส่งลูกบาศก์ขึ้นไปก่อน ถูกต้องครับไม่น่ายากเท่าไหร่รู้แล้ว โดยการ ยิงตรงนี้ปึ๊บแล้วก็โยนลูกบาศก์ลงไป เอาละค่อยๆค่อยๆ ปล่อยเลยไหมปล่อยเลยตกไหมโอ้โห เรียบร้อยครับ ต่อไปก็เรานะครับ โอ้ย มันพอดีเลยนี่หว่า <laughs> ตอนนี้ตรงนี้ก็มีที่ค้ำเราก็ยิงตรงนี้ครับแล้วเราก็ กระโดดลงไป ฟิวขึ้นได้แล้วง่ายมาก โหยากกว่านี้มีอีก ไหม
Every test chamber is equipped with an emancipation grill to its exit, so that test subjects cannot smuggle test objects out of the test area.
ห้อง ทดสอบทุกห้องได้รับการติดตั้งตะ ข่ายพลังงานสำหรับปลด วัตถุ เพื่ อที่ผู้ที่ทดสอบ ไม่สามารถนำวัตถุ ออกจากพื้นที่ ทดสอบได้
This is broken, and don't take anything with you.
ของที่นี่มันเสียห้ามเอา อะไรติดตัวไปกับเธอนะ มันก็มีแต่ปืนเนี่ยจะเอาอะไรกลับออกไปด้วยล่ะเนี่ย ไปอ๋อรู้สึกมันประตูมิติตรงนั้นมันไม่มีนะครับ โอเคครับมาด่านต่อไปแล้ว เอาละ เดี๋ยวดูสิไม่คุยอะไรกับเราเลยเหรอ
This next test involves emancipation threads.
การทดสอบต่อไปนี้เกี่ยวกับตาข่ายพลังงานสำหรับ
Remember,
ปลดวัตถุจำได้ไหม
I told you about them in the last test area that did not have one.
ฉันบอกเธอในพื้นที่ทดสอบเมื่อคู่ที่ไม่มีมันอ๋อ ตรงที่เมื่อกี้มัน <laughs> ไม่มีตาข่ายพลังงานนะครับถ้ามีก็ไม่สามารถเอาของอะไรออกมาได้ โอ้ยการทดสอบที่8มีลูกบาศก์ตกลงมามีระวังตกใส่หัวมีการหักเหของอุ้ยเลเซอร์อุ้ยตกใจ อะไรวะเนี่ย โอ้โหให้มันจัดระเบียบให้เสร็จก่อนนะครับ <laughs> มาอันนี้ก็โยกใหญ่เลย อุ้ยมีบันไดด้วย ทำไมอยู่ๆมืดวะ
Oh no, the turbines again.
โอ้ไม่ กังหันอีก แล้ว
I have to go.
ฉันต้องไปแล้วเดี๋ยว
Wait, this next test does require some explanation.
การทดสอบต่อไปนี้ ต้องการคำอธิบาย ฉันจะอธิบายอย่างรวดเร็วให้ฟังนะ
Let me give you the fast version. There, if you have any questions, just remember what I said in slow motion.
ตามนั้น ถ้าเธอมีคำถามอะไรก็ แค่จำสิ่งที่ฉันพูดเป็น slow motion เอาไว้
Test on your own recognizance.
ทำการทดสอบด้วยความ สามารถของเธอเองล่ะแล้วฉันจะกลับมาโอ้โห
I'll be right back.
เมื่อกี้กวนตีนมากเลยเมื่อกี้พูดอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ โอเคอันนี้รู้สึกว่า จะไม่สามารถเอาลูกบาศก์ผ่านมาได้แน่เลยใช่ไหมถ้าเป็นตาข่ายพลังงานนี้ ลองกดดูดิ โอ้โหมีเลเซอร์ นี่ครับ มีลูกบาศก์ เอาเข้าไปไม่ได้ใช่ไหมเรียบร้อยเข้าไม่ได้ว่ะ เป็นผุยผงไปเลย โอ้โหเอาใหม่ใหม่ปึ๊บ ตรงนี้มีรูด้วยว่ะ หรือว่ายังไงวะ ต้องเอาเลเซอร์นี้ ส่องตรงรูนั้นใช่ไหม เดี๋ยวปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ส่องรูนั้นเสร็จปุ๊บ พอเราออกมามันก็เป็นอย่างนี้ โอ้แสดงว่าเราเข้าไปทำอะไรในนี้ไม่ได้นะครับ รูนี้ล่ะ อันนี้ไงอึ๊บเฮ้ยยิงได้นะครับ ยิงได้ โอเค ถ้าอย่างนี้เราก็สามารถเอาลูกบาศก์เข้าไปได้ดิ แล้วก็ทำการหักเหแสง เดี๋ยวข้ามฝั่งก่อน ต่อไปก็นี่ครับ ออกมาเลยไปได้แล้ว <laughs> สบาย แหมเกือบจะยากแล้วนะ โอเคฟืบลงต่อเลย ตอนนี้ไอ หุ่นยนต์ตัวนั้นไม่รู้อุ๊ยบทที่3การกลับมา หรือว่าจะเป็นเพื่อนเราที่โดน มันบี้แหลกเหลวไป นี่เป็นไรอะ เอ้ย ทำอะไรเอ้ย สีแดงเฉย ไปดีกว่าครับ โอ้โหห้องสูงอีกแล้ว แล้วยังไงล่ะทีนี้ มีแท่นกระโดดด้วยนะ โอ้ซับซ้อนว่ะ ก่อนอื่นเราต้อง ตรงนี้มีนี่ด้วยเหรอ ยิงไว้ก่อนนะครับ ไป ขึ้นแท่นกระโดด เฮ้ย ฉันเอง ฉันไม่เป็นไร เอา เฮ้ย
Well, I'm back.
โอ เค ฉันกลับมาแล้ว
The aerial field in here is sending a distress signal.
แผ่นอากาศ อยู่ที่นั่น ส่ง สัญญาณมีปัญหาออกมา
You broke it, didn't you?
เธอทำมันพังใช่ไหม
There. Try it now.
นั่น ลองดู โอเคครับ เมื่อกี้เรา ทำไมมันเด้งขึ้นไปแล้วเจอเพื่อนด้วยนะเมื่อกี้ เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย เธอไม่เชื่อแน่ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันอยู่ตรงนี้ แค่นอนอยู่ตรง นั้น
This plate must not be calibrated to something of your
แท่นนี้คงใช้ไม่ ได้ทำการปรับให้ใช้งานกับความอุดมสมบูรณ์ของเธอ
generousness. I'll add a few zeros to the maximum weight.
ฉันจะเพิ่มศูนย์นิด หน่อยลงไปในค่าน้ำหนักสูงสุด
Look great, by the way.
ยังไงก็ตาม
Very healthy.
เธอดูเยี่ยมมาก สุขภาพดีมากเลย
Try it now.
ลองดูสิ รู้สึกคราวนี้น่าจะพุ่งไปข้างหน้านะครับ แม่งเมื่อกี้พุ่งขึ้นข้างบน โอ้โห ไอ้เพื่อนเรายังไม่ตายด้วยจริง เยี่ยมเลยครับ เอ้า นกบ้านแล้วใช่ไหม ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน แล้วนกก็
You seem to have defeated its load-bearing capacity.
ดูเหมือนว่าเธอจะทำลายข้อจำกัด
Well done.
การรับน้ำหนักของมันดี มาก
I'll just lower the ceiling.
ฉันจะลดเพดานลงมา เอ้า ทำอะไรอะ โอ้โห เอาแล้วเพื่อนเราอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอวะ กำเลย อดเจอเพื่อนเลย ยิงไปใหม่ ไป โอ้โห ติดหัว โอ้โห <laughs> ดีนะหัวไม่แตก เดี๋ยวดูก่อน ยิงไปตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย อ๋อ เห็นแท่นแล้ว เห็นแท่นแล้ว เอ้ย เอ้ย โอ้ย ปึ๊บ เรียบร้อยครับ มาอย่างงงๆ ไปได้เลยปะ อ๋อ ยัง จะง่ายไปละ เอาละ อุ้ย เสียงอะไรวะ ตกใจ เฮ้ย โอเค ตรงนี้มีเลเซอร์เหรอ ต้องเอาเลเซอร์มา โอ้โห เอ้ย เดี๋ยวดูก่อนดิ มันมีลูกบาศก์มีอะไรไหม ไม่มีเลยเหรอ แล้วเราจะเอาไงกับเลเซอร์ดีเนี่ย เอ้ย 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 อ๋อ รู้แล้ว เดี๋ยวขอเอาตรงนี้ก่อน นี่ครับ เดี๋ยววิ่งไปตรงแท่นตรงนี้ ฟึบ ไป ลองดู เด้งเลย โอเค มีปุ่มตรงนี้จริงๆด้วย เอาละ ต่อไปก็นี่ครับ แล้วก็ต้องไปตรงฝั่งตรงข้าม โอเค แล้วก็ต้องมาตรงนี้ใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่ใช้สมองมากเลยนะเกมนี้ เอาเฮ้ย ไม่ถูก <laughs> เอาละ ได้แล้ว สบายครับ ต่อไปต้องยิงต้องหักเหเลเซอร์ให้เข้ามาตรงนี้ แล้วออกมาทะลุตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะยิงตรงนี้ไว้ ต่อไปก็ต้องยิงตรงนี้ไว้ เอาละ แล้วก็เอาไอ้นี้ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห พอดีเลย แล้วไงต่อ อ้าว เฮ้ย แล้วมันจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย นั่นดิ <laughs> ถ้าเราจะยิงตรงนี้เราก็ขึ้นไปไม่ได้แน่เลย เนี่ยดูนะ ปึ๊บ โอเคครับ ไม่ได้จริง ปึ๊บ ไม่เป็นไร เดี๋ยว ปึ๊บ ขอขึ้นมาก่อน
Look at you, sailing through the air majestically,
เอาละ ตรงนี้เลยครับ
like an eagle,
ดูเธอสิ
piloting a blimp.
ลอยไปในอากาศอย่างสวยงามเหมือนนกอินทรี โอ้โห นี่ใช้ได้ครับ ใช้ได้ <laughs> ดีนะยังพอคิดได้นี่ ไม่งั้นโง่เป็นชั่วโมงแน่เลย ไปต่อเลยครับ โอเคครับ
Enjoy this next test.
ขอให้สนุกกับการ ทดสอบต่อไปฉันจะให้ขึ้นไปที่
I'm going to go to the surface. It's a beautiful day out.
พื้นผิวข้างบน มันเป็นวันที่ สวยงามมาก
Yesterday I saw a deer.
เมื่อวานฉันเห็นกวางอยู่ตัวหนึ่ง
If you solve this next test,
ถ้าเธอแก้ปัญหาไ ด้บางทีฉัน
maybe I'll let you ride an elevator all the way up to the break room.
อาจจะให้เธอนั่ง ลิฟต์ขึ้นไปจนถึงห้อง พักผ่อน และฉันจะพูดถึงตอนที่ฉันเห็นกวางอีกครั้ง
And I'll tell you about the time I saw a deer again.
อยากตอนนี้อยากเจอเพื่อนตัวนั้นมากเลยครับ ไอหุ่นยนต์กวนประสาทของเรา ไม่รู้ว่ามันรอดมาได้ไงนะ แต่ว่าก็โอเคละ การใช้สมองนี่เป็นอะไรที่ฝึกสมองมากนะเกมนี้ <laughs> อะไรอะ การทดสอบที่10 มีแท่นกระโดดครับ มีการหักเหเลเซอร์ แล้วก็กดโมเมนตัมอะไรของมันอีก ปะไม่น่ายากเท่าไหร่ โอ้โห กูว่ายาก <laughs> โอ้โห มีแท่นกระโดดกี่อันเนี่ย นี่อะไร โอ้โห สีขาวเยอะไปหมดเลยครับ ปึ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่อะไรอะทำไมมันกว้างขนาดนี้วะเนี่ย ตรงนี้มีแท่นกระโดดด้วย เหรอ เริ่มงงแล้วครับ ลงไปก่อนแล้วกัน ตุบ มองข้างล่างครับ มีลูกบาศก์อยู่ตรงนู้น เราจะไปได้ยังไง นี่ไง ปึ๊บ แล้วก็ยิงข้างล่างนะครับ เอาตรงไหนวะ ปึ๊บ นี่ครับ เราจะไปเอาลูกบาศก์แล้ว ฟืบ โอเค พอดีเลย ต่อไปก็ โอเค ยิงตรงนี้ไว้ แล้วก็ ยิงตรงนี้ไว้ มา เราจะเอาลูกบาศก์ไปพร้อมกับเรา ต่อไปก็ ยังไงต่อวะ <laughs> เอาไว้ง่ายเอาลูกบาศก์ส่งไปก่อน โอเค อุ๊ย กันได้ไหม ถ้ากันปุ๊บ เป็นไง อ๋อ นี่ก็ออกไป เอาไงดีวะ ยิ่งคิดยิ่งงงนะครับ อ๋อ แม่งอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก <laughs> โอเค กันไว้เลยครับ น่าจะพุ่งไปถึงตรงนู้นได้ใช่ไหม ยังไงของมันวะเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองเด้งดูก่อนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ขึ้นมาแล้ว มีเลเซอร์ตรงนี้ด้วยนะ พอเรากดตรงนี้ปุ๊บ อ๋อ มันปล่อยที่หักเหแสง กระเด้งขึ้นมาแล้ว ส่งขึ้นมาเลย แล้วไงต่อวะเนี่ย โอ้ย เริ่มยาก <laughs> เริ่มยากสุดๆ พูดเลย เดี๋ยวเราลองลงไปดูชั้นล่างก่อนแล้วกัน นะ ฟิลตุ๊บ โอเค เอ้ย ไม่ใช่สิ เราต้องเอาไอ้ที่หักเหแสง มาหักเหเข้ากำแพงใช่ไหม ปึ๊บ มาครับ ปึ๊บ ลองเอานี้ลงไป วาบ โอเค อันนี้หลบไป ไว้นี่ก่อน เอาละ หักเหเข้าตรงนู้นนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ ขึ้นข้างบน ลองดูนะ ว่าน่าจะใช่หรือเปล่า ฮึบ โอเค นี่ไง ถูกต้องเลย แล้วไงต่อวะ ลองเอาลูกบาศก์ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเอาลูกบาศก์ไอ้ที่ตรงเนี้ย ไหนวะ เริ่มงงเลยนะกู โอ๊ย อ๋อลูกบาศก์ตกไปแล้ว ไปส่งมันขึ้นไป ส่งมันขึ้นไปพร้อมเราเนี่ยแหละ เอาเฮ้ยไปไหนวะ โอ้โห นี่ไง สุดยอดครับผม เอาไม่ใช่ <laughs> วางผิดที่ โอ้ยยาก
You passed the test.
โอ้เธอผ่านการ ทดสอบ
I didn't see the deer today.
วันนี้ฉันไม่เห็นกวาง ฉันได้ เห็นมนุษย์คนอื่นอยู่บ้าง
I did see some humans.
แต่ฉันมี ผู้รับการทดสอบ
Always easier getting test subjects than I'll ever need.
มากเกินพอ และเมื่อมีเธออยู่ที่นี่ โอเค มีเราคนเดียวก็พอนะครับ มันบอก <laughs> ไปกันต่อนะครับโอ้โหไม่จบไม่สิ้นสักที มันกะว่าจะไม่ให้เราไปไหนเลยใช่ไหมเนี่ย ดูดิ อยากออกไปข้างนอกแล้วอยากหนีออกไปจากที่นี่แล้วตอนนี้ โอ้ เดี๋ยวดูสิไปต่ออีกสักด่านหนึ่งแล้วกัน ด่าน11เอ้ยอะไรวะเนี่ยมีทางเชื่อมอะไรด้วยวะ
These bridges are made from natural light that I pump in from the surface.
โอ้ โห สะพานพวก นี้สร้างขึ้น จากแสงธรรมชาติที่ฉันสูบขึ้นมาจากพื้น ผิวบนข้างบน
If you rubbed your cheek on one, it would be like standing outside with the sun shining on your face.
ถ้าเธอลองเอาแก้มไปถูกับมันมันคงจะเหมือนยืนอยู่ กลางแจ้งที่ดวงอาทิตย์ฉาย
It would also set your hair on fire, so don't ask me to do it.
แสงบนหน้าเธอ มันอาจทำให้ ผมของเธอ ติดไฟได้ ด้วยเพราะฉะนั้นอย่าลองทำเชียวล่ะไอ้บ้า ดูดิ เฮ้ยยืนบนนี้ได้ด้วยนะ บอกว่าอย่าลองเอาแก้ม ไปถูนะแม่งตาย ร้อน โอ้โหข้างล่างเป็นน้ำตกไปนี่เรียบร้อย นี่ครับเราจะทำการ ยังไงวะ ปึ๊บ ไม่ยิงสูงกว่านั้นหน่อยได้ไหม ยิงสูงกว่านั้นหน่อยอ๋อรู้แล้วเอ้ยยังไงวะ กูเริ่มงงแล้ว <laughs> น่าจะต้องไปข้างบนนั้นให้ได้นี่ถ้าลงไปก็ตายอะดิใช่ไหม อ๋อลงไปก่อนปุ๊บ แล้วก็ยิงไป โอเคครับเมื่อกี้ก็ตายไปแล้วเรียบร้อยนะโอ้ย ไม่ไหวเลยจริงๆไงเดี๋ยวคืนนี้ก็คงต้องไปนั่งคิดคำนวณก่อนแล้วว่าจะผ่านยังไง โอเคครับสำหรับใน part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องไบร์ทครั้งนะครับสำหรับเกมดีๆแบบนี้ โอเคเนื้อเรื่องตอนนี้ก็แหมไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับกำลังดำเนินต่อไปเรื่อยๆเลยครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยก็ได้นะครับโอเคตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม